สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสีดอขุนเงินนะครับผม วันนี้ผมก็ได้เดินทางมาที่บ้านทลาดนะครับผม นี่ก็เป็น แหล่งน้ำนะครับ แต่ยังไม่มีน้ำนะครับ เป็นฝายชลประทานนะครับ ของบ้านทลาดนะครับ ห้วยประแดงพายนะครับ นี่เดี๋ยวผมจะพา FC ทุกท่านไปดูช้างนะครับ ดูช้างแม่พังอีกเชือกนะครับ ที่เอามาผูกไว้ ใต้สะพานนะครับผม นี่บรรยากาศดีดีพี่น้อง ไปเบิ้งหญ้าเพิ่นเบิ้งอาหารเพิ่นครับ ที่ว่าเพิ่นเอามาให้ช้างกินเพิ่นได้ อีหยังมาให้ช้างแน่นอนนี่ อันนี้ก็เป็นไม้ให้เด้อพี่น้องเด้อนี่ ไม้ให้ครับสำหรับสิให้ช้างเพิ่นได้อยู่ได้กินนี่แหละครับผม นี่ กะไม้ส่วนนี้คันงาน้อยๆเพิ่นก็สิหักกินงากินใบมันครับ แล้วก็สิกินเปลือก นี่ครับ อันนี้ก็เป็นสับปะรดครับผมบักนัดนี่ล่ะพี่น้อง โอ้ยเพิ่นเลี้ยงไว้งามงามครับเจ้าของเพิ่นนี่ แสดงว่าเจ้าของเพิ่นนี่เป็นคนที่ว่าประณีตแห้งเลยพี่น้องนี่ นี่เลี้ยงเป็นกอเป็นกอไว้ครับ นี่สำหรับให้ช้างเพิ่นได้กินครับ สับปะรดนี่ก็เป็นของผู้ใหญ่ใจดีครับ ที่เพิ่น ให้น้องช้างมานี่แหละครับ ให้ได้อยู่ได้กิน นี่ครับ งามงามครับ สับปะรดนี่เพิ่นก็ ส่งมาจาก พุ่นละครับ พัทยาพุ่นละเพิ่นเอามาแต่ชลบุรีพุ่นละครับ นี่ งามครับ เดี๋ยวผมก็สิได้นำสับปะรดไปให้ แม่พังเพิ่นจักสองกอครับ ช้างพังเชือกนี่ก็บ่แม่นโตใดโตอื่นโตไกลดอกพี่น้อง เป็นล่ะแม่พังสวยๆของเฮานี่ล่ะครับ พังคำหมื่นครับ สาวสวยอ้วนตุ๊ปุ นี่อ้วนกลมบล็อกครับ นี่ กะ สมซื้อครับ อ้วนท้วนสมบูรณ์ นี่ครับเบิง เนื้อเบิงโตล่ำเนื้อล่ำโตเพิ่นครับ กินหญ้าก็กินดี ดีพี่น้อง ช้างในทีมงานเฮา อายุเพิ่นก็สิอยู่ประมาณ 30 กว่าไปถึง 40 นี่แหละครับ ก็อายุหลายแน่แล้ว นี่ครับก็อาจสิมีเสียง รถหรือเสียง ภายนอกรบกวนแน่เด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าเฮาถ่ายอยู่ใกล้ๆครับ กับทางรถนี่แหละครับ นี่เบิ่งเพิ่นกินบักนัดครับ ช้างเชือกนี่ก็แม่ คำหมื่นนี่ก็ เพิ่นก็ อ้วนท้วนสมบูรณ์อยู่ครับแต่ว่า เพิ่นสิ ตาบ่ค่อยดีครับ พิการทางสายตา ข้างหนึ่งครับ นี่เฮา เดี๋ยวสิให้เบิ่งครับ นี่นิ่งนิ่ง นี่ครับ สังเกตเบิ่งตาเพิ่นเด้อพี่น้อง นี่ครับ ตาเพิ่นสีขาวๆครับนี่ เพิ่น พิการทางสายตาครับ นี่ครับแม่คำหมื่นเฮา ครับสังเกตเบิ่งตาเพิ่นสีขาวๆดอกครับ แต่ว่าก็เนื้อตัวของเพิ่นนี่ สิสมบูรณ์ดีครับอ้วนท้วนสมบูรณ์ดี ก็บ่แม่นช้างสิสูงปานใดดอกพี่น้อง แต่ว่าสมบูรณ์อ้วนแห้งครับนี่ กับปานหมูพุ่นละครับ อ้วนอีหลีครับนี่ การกินการอยู่ของเพิ่นกะ เจ้าของเพิ่นเลี้ยงดีครับ ครับการผูกการล่ามของช้างนี่ก็บ่แม่นเป็นการทรมานแต่อย่างใดเด้อพี่น้องเด้อเป็นการ save ช้างครับ save เพื่อบ่ให้เพิ่นหลุดเพิ่นขาดครับ เวลาสิไปหลุดขาดไปกินของการเกษตรเพิ่น ไปย่ำข้าวย่ำน้ำเพิ่นครับ ไปเฮ็ดของเขาเสียหายจังซี่ล่ะพี่น้องก็ ช้างมีเจ้าของก็สิยากครับ นี่ สังเกตเบิ่งเด้อพี่น้องนี่ครับ นี่ช้างโตบักใหญ่โสน้อยๆหนึ่งพี่น้อง นี่ ก็บ่สมโตเพิ่นเด้ครับ นี่ก็หันมาทางท้ายครับหันมาเบิ่งทางท้าย นี่ล่ะเพิ่นว่า อ้วน ปานหน่วยบักตูนครับเบื้องหลังเพิ่นนี่ หันหน้ามาแล้ว <laughs> สงสัยเพิ่นสิเสียวครับเพราะว่า ตาเราบ่เห็นหุงข้างหนึ่งครับ นี่อ้วนอ้วนอีหลีครับ นี่ตาข้างนี้ของแม่คำหมื่นก็ยังดีครับนี่ สังเกตเบิ่งครับนี่ ตายังแวววาวอยู่ครับฟังนี่ ก็เป็นช้างที่นิสัยดีอีกเชือกละครับ บ่ได้มีความดุร้ายอิหยังครับ เลี้ยงง่ายครับนี่โตใหญ่ ใหญ่เร็วพร้อมครับ นี่ครับ นี่ครับกะ แม่พังคำหมื่นเฮากับเพิ่นกะเข้ามาหลบห่มอยู่ใต้สะพานนี่แหละครับพี่น้อง นี่ก็มากินหญ้าอยู่นี่แหละครับออกไปข้างนอกกะบ่มีห่มก็สิฮ้อนแน่ครับ โอ้กินหญ้าดีเด้ครับนี่ ก็ส่วนมาก การให้หญ้าให้อาหารของช้างเฮานี่ก็สิคอยให้ไปเรื่อยๆครับ เพราะว่าคอยโยนไปเรื่อยๆคันเฮาให้เพิ่นหลาย ครับให้เพิ่นหลายเกินไปก็ สิเป็นการ กินแล้วก็เหยียบครับ ก็เพิ่นก็สิบ่กินอีกก็สิเป็น กลายเป็นเศษอาหารเป็นขยะนี่แหละครับ เฮาก็ต้อง ให้เพิ่นเทื่อละน้อยครับ ให้เพิ่นได้กิน ให้หมดก่อนแล้วก็จั่งให้อีกครับ นี่สาวสวย หน้าตาก็ใหญ่ครับ กับแม่พังเฮานี่แต่ก่อนเพิ่นก็เป็นช้างทางภาคเหนือพุ่นล่ะพี่น้อง สังเกตเบิ่งหูเพิ่นครับ วันนี้ก็เจ้าของเพิ่นก็ได้ไปเอามาอยู่ในครอบครัวนี่แหละครับ จากภาคเหนือพุ่นละเป็นช้างที่สวยที่นิสัยดีอีกเชือกล่ะครับ ของหมู่บ้านทลาดนี่ แม่พังคำหมื่นนี่ นี่สังเกตเบิ่งขาเพิ่นนี่ขาเพิ่นสิบ่ยาวปานใดเด้พี่น้อง ขาสิสั้นๆดอกครับ แต่ว่าอ้วนใหญ่ครับนี่กระตาเพิ่นก็สิขาวๆจังซี่แหละครับ คือผมบอกไปแหละครับหน้าใหญ่ครับนี่ หน้าใหญ่สวยงาม สังเกตเบิ่งตาเพิ่นก็อ่อนโยนดีครับ นี่ สงสัยสิคันครับ เริ่มถูแล้วครับผมก็ฝากติดตามช่องน้ำเด้อพี่น้องเด้อ ช่องสีดอขุนเงินครับ ฝากเป็นกำลังใจฝากกด Subscribe น้ำครับผม สวัสดีครับ